สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Test ที เอช วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดพิเศษมานำเสนอ รถออฟโรดรุ่นใหม่ที่กำลังถูกจับตามองในวงการยานยนต์ทั่วโลก นั่นคือ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก แม้ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในหลายประเทศ แต่มีข้อมูลลือหลุดออกมามากมาย ทั้งดีไซน์ภายใต้ฝากระโปรงและราคาคาดการณ์จุดเด่นคือรถรุ่นนี้ออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด ใช้โครงสร้างแบบ Body on Frame และตั้งเป้าเป็นรุ่นออฟโรดขนาดเล็กที่ทรงพลัง เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและเส้นทางวิบาก วันนี้เรามาดูรายละเอียดในทุกมุม ทั้งภายนอกภายในพร้อมประเมินราคาที่อาจเป็นจริงในตลาดไทยครับ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้รวมเอา ดี เอ็น เอ ของ Land Cruiser ยุคดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย ในภาพ render หลายชุดเราจะเห็นไฟหน้าแบบกลมคู่หรือดีไซน์ไฟเลดรูปแบบใหม่มีกรอบโคมไฟที่ให้ลักษณะย้อนยุคเล็กน้อยแต่ไม่ตกยุค เส้นสายตัวรถมีความแข็งแรงมุมด้านข้างเน้นเส้นตรงช่วยให้ดูมั่นคงพร้อมกระจกหน้าต่างที่ให้มุมมองชัดเจน ด้านหน้าอาจมีเอกลักษณ์ Toyota ติดอยู่บนกระจังหน้าแบบคลาสสิก ด้านท้ายเน้นเรื่องการใช้งานอาจมีประตูท้ายแบบบานเปิดข้างพร้อมยางอะไหล่ติดหลังคาหรือด้านนอก เป็นดีไซน์ที่ให้ภาพลักษณ์ออฟโรดแท้ เส้นหลังคาอาจถูกยกขึ้นในส่วนท้ายเพื่อให้มีพื้นที่ภายในและช่วยให้มิติรถมีเอกลักษณ์ ความสูงใต้ท้องรถคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ตามข้อมูลลือหลายแหล่งการออกแบบล้อให้ชิดมุมสุดขอบเพื่อลด overhang ทำให้หน้ารถและท้ายรถไม่ยื่นมากเกินไป ช่วยให้รถดูสมส่วนและพร้อมลุย เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่หลายคนคาดหวังคือการผสมผสานระหว่างความหรูหรากับการใช้งานออฟโรด ภายในอาจตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังเทคโนโลยีโลหะตกแต่งและวัสดุปูนสติกคุณภาพดีแผงแดชบอร์ดคาดว่าจะมีจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับระบบสารบันเทิงและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน มาตรวัดอาจเป็นดิจิทัลหรือแบบผสม ผสมผสานกับปุ่มควบคุมแบบสัมผัสหรือแบบหมุนให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งหน้าจะรองรับการปรับไฟฟ้า มีการเดินตะเข็บแนวตั้งและวัสดุคุณภาพสูง คาดว่าที่นั่งด้านหลังพอเพียงสำหรับผู้โดยสาร สองถึงสาม คนระบบแอร์อาจเป็นแบบ Dual Zone หรือ Tri Zone เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดช่องเก็บของหลุมวางแก้ว และพื้นที่อเนกประสงค์จะถูกออกแบบมาให้ใช้งานจริงได้ ส่วนหลังคาอาจมีหลังคาแก้วหรือหลังคาแบบพาโนรามา เพื่อเพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่ง แม้ข้อมูลอย่างเป็นทางการยังไม่ชัดเจน แต่มีข่าวลือหลายด้านที่น่าสนใจ รถรุ่นนี้จะใช้โครงสร้าง Body on Frame บนแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ Hilux และ Fortuner สำหรับเครื่องยนต์มีข้อมูลว่ารุ่นพื้นฐานอาจเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร สี่สูบ สอง ที อาร์ เอฟ อี ซึ่งคาดว่าจะให้แรงม้าราว หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ในอนาคตอาจมีรุ่นดีเซล เช่น สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบดีเซล หรือ สองจุดแปด ลิตร เพื่อรองรับตลาดที่ต้องการแรงบิดสูง ระบบขับเคลื่อนคาดว่าจะเป็น สี่ ดับเบิลยู ดี ตลอดเวลาพร้อมเฟืองกลางล็อกและอาจมีระบบล็อกเฟืองหลังด้วยเพื่อช่วยในการลุยทางฝุ่นหรือทางลำบาก นอกจากนี้ระบบช่วยเหลือต่างๆ เช่น Hill Descent Control ระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางชันก็น่าจะมีให้ครบในแง่สมรรถนะการขับขี่คาดว่ารถจะให้การขับขี่ที่มั่นคงทั้งบนถนนดำและทางฝุ่น ด้วยการตั้งค่าสปริงและโช้คให้สมดุล ไม่แข็งจนกระด้างแต่ยังรับน้ำหนักและแรงสะเทือนได้ดี ในแง่การเปิดตัวมีข่าวว่า Toyota Mini Land Cruiser หรืออาจใช้ชื่อ Land Cruiser เอฟ เจ จะเปิดตัวในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก โดยจะผลิตในประเทศไทยสำหรับตลาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับราคาคาดการณ์มีรายงานว่าอาจเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน ถึง สองล้านห้าแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยออปชั่นและภาษีนำเข้าในแต่ละประเทศแต่ต้องเน้นว่านี่ยังเป็นการคาดการณ์และอาจเปลี่ยนแปลงได้หากราคานี้เป็นจริงรถรุ่นนี้จะอยู่ในช่วงที่แข่งขันได้กับรถ SUV ขนาดกลางบางรุ่นและดึงดูดผู้ที่อยากได้ออฟโรดสมรรถนะสูงในขนาดกระทัดรัด Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถือเป็นจุดเปลี่ยนในแนวทางของ Toyota ที่มองเห็นโอกาสในตลาดรถออฟโรดขนาดเล็กที่ยังขาดอยู่ ถ้ารถคันนี้ออกแบบสมดุลดีจริงทั้งในเรื่องสมรรถนะความสะดวกสบายและการใช้งานประจำวันผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ไม่ใหญ่มากแต่ยังพร้อมลุยอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องจับตาอย่างมากคือราคาหลังภาษี การตลาดในไทยและความเข้ากันได้ของอะไหล่กับศูนย์บริการในอนาคต ถ้าโตโยต้าทำการบ้านดี รถรุ่นนี้อาจกลายเป็นดาวรุ่งในตลาดออฟโรดไทยได้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ถ้าชอบบทความนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เลยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ